สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะคะพี่ขาหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะเบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ชื่ออะไรชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะรบกวนเจอแม่ค้าส่งสติ๊กเกอร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะพี่มาจากพี่รายการแรกพี่จ๋ารายการแรกหนูได้เป็นเป็นผ้ายันนะพี่เป็นผ้ายันของรอยเท้าหลวงพ่อเดิมพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะนะคะพี่มีตาปั๊มนะแต่อาจจะจางไปแล้วพี่ค่ะนะคะ อันนี้ได้มาแบบในสภาพอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะหนองโพพี่นะคะ ตามภาพพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะ นะคะหนูเอียงให้ไม่ไม่ไหน นะจ๊ะเป็นอ่าเป็นรอยเท้าของหลวงพ่ออ่าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะ ส่วนรายการนี้เป็นของหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งจ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อทาบนะเป็นเหมือนอะไรอ่ะอ่าด้านหน้าเป็นภาพถ่ายเนี่ยส่วนด้านหลังจะเป็นอันจะเป็นกลมๆจะเป็นสีผึ้งพี่นะคะชุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่นะด้านหลังจะมีเศษผ้าจีวรแล้วก็จะเป็นสีผึ้ง นะจ๊ะพี่ตามภาพเลยนะรายการนี้หนูเปิดไว้ที่หกร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะหลวงพ่อทาบจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่ขาขุนแผนปู่ทิมพี่ฝังตะกรุดนะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะสภาพเก่าๆพี่สภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พี่นะหกร้อยบาท ส่วนรายการนี้พี่ เป็นกะลานะพี่นะเป็นกะลาไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพี่เป็นราหูอมจันทร์เนี่ยพี่ หลังยันจ้ะหลังยันนะรายการนี้เปิดไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่อะไรนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะส่วนรายการนี้พี่ลิงจับหลัก อ่าลิงจับหลักนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันพี่มาแบบเริ่มกรอบพลาสติกนะ เริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้า พี่จ๋าเป็นเบี้ยแก้พี่ได้มาคู่กันสองอันนะขออันละเจ็ดร้อยบาทพี่นี่คืออันที่หนึ่งพระอยู่ในกรอบพลาสติกชี้แจงกันนะคะพี่มองยากนิดนึงนะมองยากนิดนึงนะนะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่อันนี้อันที่หนึ่งอันนี้คืออันที่สองจ้ะเบี้ยแก้เช่นกันพี่นะคะอันที่สองนะอยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะพี่ สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพไม่อ่าภาพเบลอนะพี่ตามแม่ค้าไม่ทันพี่ add ไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เบี้ยแก้นี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเขี้ยว เขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวจับอะไรไม่พี่ดูเองนะนะคะรอยจาน อ่ะขอตัวหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ ตามสภาพเลยนะพี่นะเป็นเขี้ยวนะภาพไม่ชัดพี่ลายพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่อันนี้เช่นกันจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ เป็นเขี้ยวเหมือนกันนะพี่นะเนี่ยค่ะพี่ไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกนะ แต่อยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่สวยงามมากพี่สำหรับแกะรูปเหมือนเป็นพระพุทธองค์นี้นะอ่าเขาบอกว่าเป็นเขี้ยวนะพี่นะได้มาสภาพนี้พี่ค่ะเหมือนหลวงพ่อเดิมนะได้ฐานเหมือนหลวงพ่อเดิมพี่นะคะไม่มั่นใจนะว่าหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าพี่ค่ะนะคะถ้าพูดเปลี่ยนหนูต้องกราบขออภัยนะรายการนี้เป็นอ่าแกะรูปเหมือนเป็นพระพุทธนะพี่นะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นกองพี่จ๋าเป็นกองนะรายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเป็นกองนะพี่นะตามภาพนะ หนึ่งพันสามร้อย บาทอันนี้ไม่ทราบค่ะพี่ขามาเป็นทรงอาสากกระเบือนะพี่นะมาเป็นทรงสากกระเบือพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ มาแบบนี้พี่ได้มาแบบนี้นะหกร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋าแหวนปูดูหรือเปล่าจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะ เป็นแหวนเก่าๆพี่จ๋าตามภาพนะเป็นแหวนเก่าๆตามภาพพี่จ๋ามีพศบอกพี่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่สำหรับแหวนรายการนี้นะมาจะพี่จ๋าองค์เล็กๆกันต่อจ้า องค์เล็กๆพี่จ๋าเป็นพระหน้าปกปู่ทิมจ้ะพี่เป็นพระหน้าปกนะหลวงปู่ทิมวัดหาได้พี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นหลวงพ่อท่านฉุยนะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้า เก่ามากสวยงามมากพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อกวยพี่จ๋ามาเริ่มกรอบพลาสติกพี่สองห้าห้าสองนะหกร้อยบาทจ้ะด้านหลังจะหนุมานถือธงนะพี่นะรายการนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่อ่าเป็นเหรียญหล่อนะเป็นหลวงปู่เผือกหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่นะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้พี่นะคะไม่ทราบว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าเหรียญหล่ออะไรพี่รายการนี้หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะมาเป็นแบบเริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าคุณแผนจ้าคุณแผนนี้อันนี้เป็นไก่เนาะคุณแผนขี่ไก่พี่รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้เปิดไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่นะคุณแผนขี่ไก่พี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่สวยงามมากนะสำหรับรายการนี้คุณแผนขี่ไก่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่รุ่นกันภัยนะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกพี่จ๋าเก่ามากจมูกโด่งมากเจ็ดร้อยบาทจ้ะอ่ารายการนี้พี่จ๋าเป็นนางพญา นางพญาเก่าๆตามสภาพพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะหกร้อยบาทนะพี่นะภาพไม่ชัดพี่อะไรพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หกร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่รายการนี้หกร้อยบาทพี่เปิดหน้าเปิดหลังหลังยันพี่สวยงามมากพี่นะคะหกร้อยบาทนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยนี่จะเป็นสีทองนั้นหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะสองห้าสองหนึ่งด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงจ้ะพี่ ด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงนะสองห้าสองหนึ่งพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อเนียมจะพี่จ๋าเป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าไม่มั่นใจเนื้อพี่นะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้า พี่จ๋าปากน้ำพี่ไม่ทราบรุ่นห้าร้อยบาทพอจ้ะ ปากน้ำเก่าๆนะจ๊ะนะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นสังกระจายจ้ะพี่จ๋าหลังยันนะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ อ่าแต่พี่จ๋าใต้ฐานมีรอยจานนะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานพี่นะคะ เป็นสังกัจจายหลังยันนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะใต้ฐานก็จะเป็นก้นระฆังนะพี่นะใต้ฐานจะเป็นก้นระฆังพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่รายการนี้จะเป็นพระพุทธนะพระพุทธนี่แม่ค้าไม่ทราบนะพี่นะพระพุทธนี่แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นพระพุทธที่ใดนะพี่นะนะคะ สภาพเก่าๆพี่สวยๆจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพี่นะคะ เป็นพระพุทธเก่าไม่ทราบที่นะหกร้อยบาทนะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะได้มาสภาพพี่เก่ามากสวยงามมาก ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นพี่นะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสวยๆอย่างนี้ค่ะพี่นะคะหกอ่าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะโอเคนะคะพี่พี่จ๋าพี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์นะพี่โทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์นะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า